สวัสดีครับ ผมนาย Lanchaster จาก Lanchaster Room สำหรับวันนี้เป็นเรื่องราวของ Digimon Chronicle X ใน part ที่ ห้า กันแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ดู part ก่อนๆ ตอนนี้ผมได้ทำ playlist เอาไว้ให้แล้ว เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปรับชมได้เลยนะครับ เอาล่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ผมว่าเราไปเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าครับ บทที่ สิบเอ็ด Crash หลังจากที่ยืนอึ้งอยู่นานในช็อตที่ X Summon เพิ่งโดน Release Mon X ผนึกการเคลื่อนไหว ในที่สุด เจสมอนก็ได้เข้าร่วมการต่อสู้ ตัวของเขานั้นได้จัดการดิจิมอนที่ชั่วร้ายไปจำนวนมาก แต่ก็ไม่มีทีท่าว่าจำนวนเหล่านั้นจะลดลงเลย ทำไมดิจิมอนชั่วร้ายเหล่านั้นจึงมีจำนวนที่มากมายขนาดนี้ สามารถปกคลุมท้องฟ้าให้เป็นท้องฟ้ายามค่ำคืนได้เลยทีเดียวครับ นอกจากนี้พวกมันยังได้เบลเซบูมอน X กับลูเจมอน X ขุนพลใหม่เพิ่มขึ้นมาอีก ความหวังนั้นช่างเลือนลาง เจสมอน X ได้สบถอยู่ในใจ แค่ข้าเพียงคนเดียวจะจัดการจอมมารทั้งสองที่อยู่ตรงหน้านี้ได้ยังไง ไม่ต้องกลัวเจ้าศิษย์หนุ่มของข้า ข้านั้นมาช่วยเจ้าแล้ว ในวินาทีแห่งความสิ้นหวังนั้น แกงกูมอน อาจารย์ผู้ฝึกฝนเจสมอนมากับมือ ได้ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับให้ความหวังกับเจสมอน ศึกการต่อสู้ระหว่างสองจอมมารและสองอัศวินได้เริ่มต้นขึ้น แกงกูมอนนั้นขอจัดการลูเจมอน X เอง แม้ว่าจะมีแกงกูมอนเข้ามาร่วมสงครามในครั้งนี้ แต่นั่นก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของแผนที่ลูเจมอน X นั้นได้วางเอาไว้แล้ว ราวกับเป็นหมากที่เดินอยู่บนมือของเขาเลยก็ไม่ผิดครับ กองทัพดิจิมอนที่ชั่วร้ายต่างถูกปลุกระดมเนื่องจากการปรากฏตัวของเจ็ดจอมมาร ความเสียหายนั้นได้เริ่มกระจายวงกว้าง สงครามนั้นไม่มีทีท่าว่าจะหยุด ไม่เพียงแต่ความเสียหายในโลกใบเก่าเท่านั้น โลกใบใหม่ก็เริ่มถูกคุกคาม วิกฤตที่แท้จริงมันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น บทที่ สิบสอง เดท ด้วยการปรากฏตัวของท่านอาจารย์แกงกูมอน และพลังอันมหาศาลของเขา แผนการของลูเจมอน X ได้ถูกหยุดลงไว้ชั่วคราว ลูเจมอนเริ่มไม่พอใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ตัวของเขานั้นจึงได้เรียกสององครักษ์ ซึ่งได้แก่ โอฟานิมอนฟอร์ดาวโหมด X และเครูบิมอน X เพื่อมาจัดการตัวขัดขวางในแผนการนี้ แกงกูมอนแค่ต้านกองทัพศัตรูพร้อมกับสู้กับสององครักษ์นี้ก็เต็มเกินมากพอแล้ว และนั่นก็ทำให้เขาได้เปิดช่องว่างให้ลูเจมอน X ได้พุ่งตรงไปยังเจสมอน X เป็นไงบ้างล่ะเจ้าหน้าใหม่ งานของรอยัลไนท์นั้นสนุกดีไหม เดี๋ยวพี่ๆทั้งสองจะช่วยให้งานของน้องนั้นง่ายขึ้นเอง ลูเจมอนและเบลเซบูมอนนั้นได้ร่วมมือกันโจมตีเจสมอน ทำให้สมดุลของการต่อสู้ในครั้งนี้เริ่มเปลี่ยนไปอีกครั้งหนึ่ง ทั้งสองนั้นต่างปล่อยท่าไม้ตายอันรุนแรงใส่เจสมอนอย่างเมามัน เสียงระเบิดครั้งใหญ่นั้นดังขึ้น ไม่มีใครที่จะทนต่อท่าไม้ตายประสานของสองตัวร้ายนี้ได้ หลังจากกลุ่มควันระเบิดนั้นจางหายไป ร่างของเจสมอน X นั้นไม่เป็นอะไรเลย สองตัวร้ายและอัศวินหนุ่มต่างงงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น แต่ทันใดนั้นเจสมอนก็ได้เริ่มเห็นสาเหตุว่าทำไมเขาถึงนั้นไม่บาดเจ็บอะไรเลย เพราะท่านอาจารย์ของเขาแกงกูมอนได้ออกมารับความเสียหายนั้นไปทั้งหมด ร่างของแกงกูมอนที่ได้ปรากฏต่อหน้าเจสมอน X ได้ร่วงลงสู่พื้น เหตุการณ์นั้นตัดกลับไปฝั่งอิกดาชิล เขานั้นได้สั่งเหล่ารอยัลไนท์ทั้งหมดออกไปหยุดยั้งเรื่องราวในครั้งนี้ ซึ่งในกองทัพของเขาก็ไม่มีใครรู้เลยว่าโอเมกามอน X ดุกมอน X หรือแม้กระทั่งอัลฟามอนนั้นหายไปไหน ซึ่งในตอนนี้กองกำลังของเหล่ารอยัลไนท์เหลือเพียงแค่แมกนามอน X ไดนัสมอน X อัลฟอร์ดวีดามอน X และดูฟมอน X เท่านั้น บทที่ สิบสาม สัญญาณการตอบโต้ โดยพลังของสองจอมมาร แกงกุมอนได้นอนสลบลงกับพื้น พร้อมกับเสียงเรียกของเจสมอน X ที่พยายามปลุกเขาให้ตื่นขึ้นมา นี่มันเยี่ยมกว่าที่ข้าคิดไปอีก ลูเจมอน X ได้พูดขึ้นมา พร้อมกับส่งสัญญาณให้ลูกน้องของเขาทั้งสองได้จัดการเจสมอน X ในขณะที่เจสมอน X กำลังพยายามช่วยอาจารย์ของเขาต้องเงยหน้าขึ้นมาพบกับฝันร้าย เมื่อสองจอมมารและสององครักษ์ต่างพุ่งเข้ามาเพื่อจัดการเขาไปพร้อมกับร่างอาจารย์ที่นอนแน่นิ่งอยู่บนพื้น เจสมอนไม่สามารถหนีออกจากสถานการณ์นี้ได้เลย ไม่ว่าเขาจะมีความสามารถมากขนาดไหนก็ตาม เขาก็ไม่สามารถต่อกรกับเหตุการณ์นี้ได้ ในจังหวะนั้นเอง เสียงแห่งความหวังก็ได้ส่องประกายอีกครั้งหนึ่ง เจ้าทำได้ดีมากอัศวินหนุ่ม พวกเราอยู่ที่นี่แล้ว ถอยไปจากเขาซะ สามอัศวินได้พุ่งเข้ามาบล็อกการโจมตีนี้ไว้ บัดนี้แมกนามอน X ดูฟมอน X และไดนัสมอน X ได้ลงสู่สนามรบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เจ้าพวกวายร้าย ข้าจะตบรางวัลให้พวกเจ้าอย่างงามเลย ที่ดูแลเพื่อนอัศวินของข้าได้ดีขนาดนี้ ดูฟมอน X ได้กล่าวก่อนที่จะเปิดฉากการต่อสู้ และเรื่องราวอันเข้มข้นนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น โปรดติดตามได้ใน Lanchaster Room สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ